ก็ขอเจริญพร อาจารย์ โรงเรียนบุญวิทยากร ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดี นักเรียนทุกคน ครับวันนี้ ทางผู้บริหารท่านอาจารย์ แล้วก็เจ้าที่ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิเขตอุบลราชธานีก็ขออนุญาตนะครับ มาพบปะหรือว่ามาแนะแนวการศึกษาในวันนี้นะครับนี่ ตามที่ มหาลัยทั่วไปที่ได้มาประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของการ เรียนการศึกษา ของผู้ที่สนใจนะสนใจที่จะเข้าไป เรียนในสถานศึกษานะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาพร้อมด้วยคณะ หลายท่าน ก็มีจำนวน6รูปคนนะครับ6รูปคนทั้งที่เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นอาจารย์ ผู้บรรยายนะครับ นี้ก็จะแนะนำนะครับแนะนำให้ พวกเราได้ทราบนะครับในคณะของอาจารย์ที่ได้มาในวันนี้กันนี้ครับ ในฝั่งนี้ก็มี พระมหาบัณฑิตตเสวีเป็นผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัย สาธุ วัยรุ่นหน่อยนะ แต่ท่านที่สองท่านนี้ก็เป็นอาจารย์ ประจำสาขาพระพุทธศาสนาครับคืออาจารย์สฤษดิ์สุมโนนะครับ ครับในฝั่งนี้ท่านนี้ ก็มีอาจารย์พ่อนะอาจารย์พ่อคืออาจารย์ประยงสอนไทยนะครับอาจารย์ก็อยู่ในสาขา วิชารัฐศาสตร์นะครับ ที่เขตอุบลนะครับ ส่วนท่านต่อมาก็เป็นอาจารย์เด็กที่มนติสันเทีย ครับตัวนี้อาจารย์ ประจำคณะ สาขาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์นะครับ ครับต่อมาก็เป็นอาจารย์สราวุธ อันทวิสัยครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับ ที่กำลังแจกใบประชาสัมพันธ์ก็เป็นอาจารย์ดร.ปิยพร ฤทธาคมนะครับนี่ก็เป็นอาจารย์ในสาขาพระพุทธศาสนานะครับ ครับที่มานี้ ถือว่าเป็นผลผลิตนะ เป็นผลผลิตของมหาจุฬา ที่มาด้วยกันนี่ครับนี่ก็เป็นศิษย์มหาจุฬาทั้งนั้นนะครับที่จบ ในระดับปริญญาตรีแล้วก็ป.โทป.เอกนะครับที่มาครับ พูดง่ายๆก็คือจบจากมหาจุฬานะครับ ที่เรียกว่าเป็นมหาลัยสงฆ์นะครับ มหาลัยสงฆ์ ที่อาจารย์มาวันนี้คืออยากให้ แนะนำให้ทราบว่า ในมหาจุฬาครับนี่ พูดสั้นๆคือมหาจุฬานะมจรมจรคือตัวย่อนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับวิทยาเขตอุบลราชธานีครับนี่ ที่มาวันนี้คือมาแนะนำนะครับ แนะนำผู้ที่สนใจครับ ใน นักเรียนที่เราจะจบ มัธยมปลายในปีการศึกษานี้นะ ที่สนใจที่จะเข้าไป เรียนในมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนทราบว่าที่เปิดมีคณะอะไรบ้าง ก็มี4คณะนะครับ มี4คณะก็คือคณะพุทธศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ คณะครุศาสตร์และก็คณะมนุษยศาสตร์ครับมี4คณะด้วยกันนะครับ แล้วเราก็มีสถาบันนะครับ เขาเรียกว่าสถาบันแม่ แต่ว่าอุบลนี้คือเป็นวิทยาเขตนะครับวิทยาเขต สถาบันแม่ก็อยู่ที่ส่วนกลาง นะครับ ถ้าพูดในภาพรวมนี่ เรามีผู้สนใจที่เข้าไปศึกษานี่ 20,000 ลูกคนนะทั่วประเทศ แล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับนี่คือในส่วนของมหาจุฬานะครับ ในส่วนของวิทยาเขตอุบลก็นี่เราก็เปิดด้วยกันอยู่4คณะเหมือนกัน4คณะนะครับ อยู่ที่ว่าพวกเรานี้จะสนใจในคณะอะไรครับนี่ ส่วนมากที่มีศิษย์เก่า
ขออนุญาตยืนนะครับ กราบถวายความเคารพ ท่านอาจารย์พระมหาคำพันธ์ประภากโร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ วิทยาเขตอุบลราชธานี พระคุณเจ้าทั้งสองรูป เรียนท่านอาจารย์ประยงสอนชัย ผู้จัดการโรงเรียนอุบลวิทยากรคณะครูอาจารย์ และก็ขอสวัสดี น้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ Hello everybody. My name is Sitthimon Tisanthiya. I'm English teacher in the University of MCU Ubon Ratchathani campus. Today I'm very happy to be here. Okay, we are here to inform you about the study in my university, มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี Nice to meet you today. Okay. Are you interested in English? Who likes English? Show your hand, please. Who likes English? Anyone?
Who can speak English? Anyone can speak English? No one. <laughs> Okay, may I speak Thai now? พูดภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษรู้สึกอึดอัดใช่ไหมครับ อึดอัดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากหายอึดอัดไหมครับ นักเรียนทุกคนครับต้องเรียนนะครับ ต้องเรียนภาษาอังกฤษนะเอาขออนุญาตพูดไทยกันแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจวัตถุประสงค์ที่มานะครับ ผมก็ดูแลอยู่ในด้านภาษานะครับสำหรับที่ทำงานที่มหาวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานี มาวันนี้ตามที่ท่านอาจารย์ผู้อำนวยการนะครับ ท่านได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วว่ามาชี้แนะมาแนะแนวนะครับ มาบอกกล่าวเล่าแจ้ง เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานีของเรานะครับก็จะขออนุญาตให้ข้อมูลในส่วนของด้านภาษานะครับ ที่มหาวิทยาลัยของเรานี่มีอยู่2หลักสูตรนะครับ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนครับ คณะที่1ก็คือคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ กับคณะที่2ก็คือคณะครุศาสตร์เอกการสอนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเอกภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์ก็เรียนจบแล้วเอาไปทำอะไรครับนักเรียน สามารถเอาไปประกอบสัมมาอาชีพได้หลายอย่างนะครับ ไปทำธุรกิจส่วนตัว ไปเป็นไกด์การท่องเที่ยวที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้หลายอย่างนะครับ และเอาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับ ทุกวันนี้สำคัญมากเลยภาษาอังกฤษ อีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาการสอนภาษาอังกฤษในคณะครุศาสตร์นะครับ อันนี้ไปเป็นครูภาษาอังกฤษนะ น้องๆคนไหนสนใจอยากจะเป็นครูภาษาอังกฤษต้องไปเรียนคณะนี้ครับนะครับนะฮะเรียกว่าวิชาเอก Teaching English การสอนภาษาอังกฤษ มีนิสิตบัณฑิตที่จบไปแล้วไปสอบเป็นครูภาษาอังกฤษได้ทุกปีนะครับ สามารถไปสอบเป็นข้าราชการครู สายภาษาอังกฤษได้ สามารถเอาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาเอกได้ หรือเอาไปใช้ในสาขาวิชาชีพอื่นๆได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นน้องๆนักเรียนที่รักครับ ทุกวันนี้ภาษาอังกฤษจำเป็นสำคัญมาก ในระดับปริญญาตรี ปัจจุบันนี้กระทรวงการอุดมศึกษา เขามีกฎเกณฑ์ว่าต้อง ผ่านการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษ ก่อนจบรับปริญญา ไม่ว่าจะเรียนสาขาใดก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆไปเรียนสาขาวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยได้เปรียบเลย ไม่ต้องหนักใจนะ
นะครับ วันนี้ทางคณาจารย์ผู้บริหารนะครับมีข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษาต่อ ในระดับปริญญาตรีนะครับ ซึ่งมี หลายๆสาขาหลายๆวิชาเอกตาม ข้อมูลเบื้องต้นในโบรชัวร์ที่แจกให้น้องๆนะครับส่วนรายละเอียด นะครับเพิ่มเติมจากนั้นก็ทางคณาจารย์ตัวแทนจากสาขาวิชาต่างๆคณะต่างๆก็จะได้มาพูดคุยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเผื่อว่าน้องๆนักเรียนที่รักนะครับจบม.6 จากโรงเรียนพุทธเมตตาแห่งนี้แล้ว จะได้เป็นทางเลือกในการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ ครับโอกาสนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลำดับแรกจะได้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาคำพันธ์ประภากโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์และก็เป็นอาจารย์ประจำ สาขาคณะสังคมศาสตร์นะครับอาจารย์ผอ.ครับสังคมศาสตร์เบื้องต้นนะครับได้มาให้ข้อมูลความรู้ นะครับ ประจำสาขาของท่านนะครับโอกาสนี้กราบนิมนต์ครับท่านอาจารย์ผอ.ครับ
ก็ขออนุญาต ผู้บริหารอาจารย์ และก็นักเรียนนะครับโรงเรียน พุทธเมตตาเนาะ พุทธเมตตาวันนี้ ทางคณะของอาจารย์ ที่มาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีนะครับ ก็คือมาแนะแนว การศึกษาให้ นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ทราบนะครับเผื่อว่า หลังจากที่เราจบไปแล้วนี่จากที่นี่นะครับนี่ไปศึกษาเรียนต่อ นะครับ ก็ได้ มาแจ้งข่าวนะครับ วันนี้ก็มี ครูบาอาจารย์ หลายท่านนะครับที่ได้มาวันนี้ครับนี่ก็มี ขอแนะนำนะครับก็คือพระมหาบัณฑิต บัณฑิตศรีวีนะครับนี่เป็น ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัยนะครับก็คือท่านนี้นะครับ เป็น เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็พระอาจารย์สดิษฐ์ สุมโนนะครับ อาจารย์สาขาพระพุทธศาสนานะครับ อาจารย์ก็จบในระดับปริญญาโทนะครับ ที่มาพบปะวันนี้นะครับ ท่านต่อมาก็เป็นอาจารย์สิทธิมนติสันเทียนะครับ อาจารย์ก็จบในระดับปริญญาโทเป็นอาจารย์ประจำสาขาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ก็จะมาพบปะนะครับ แล้วก็อาจารย์สราวุธขันธวิชัยนะครับ อาจารย์ประจำสาขารัฐศาสตร์ อาจารย์ก็จบในระดับปริญญาโทนะครับ ท่านต่อมาก็อาจารย์ดร.ปิยพรนะครับ ดิษฐาพงศ์ อาจารย์ ประจำสาขาพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จบในระดับปริญญาเอกนะครับ นี่คือเป็นผลผลิตของมหาจุฬานะครับที่มาที่นี่นะครับนี่ ก็เหมือนอย่างพวกเราหลายคนนี่ตอนแรกๆที่ไปเรียนตามสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ ในส่วนของอาจารย์ที่มาก็เป็นทั้งศิษย์เก่าก็ศิษย์ปัจจุบันนะครับ ที่ทำงานที่มหาจุฬา ก็ได้เอาข่าวนี้มา บอกพวกเราทั้งหลายก็ดี ที่สนใจที่จะไป เรียนต่อนะครับเรียนต่อ เพราะว่า มหาจุฬานี่ก็คือเป็นมหาลัยสงฆ์นะ ก็คืออาจารย์พูดสั้นๆนะพูดว่ามหาจุฬา แต่ถ้าเต็มก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตัวย่อคือมจรนะครับ ที่เป็นไม่ได้เขียนก็คือเป็นสาขาของมหาจุฬาอยู่ที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เราก็มีเขาเรียกว่านิสิตนะครับนิสิต ก็คือเป็นทั้งพระทั้งโยมนะครับเนี่ยก็เรียกว่านิสิตนะครับมีจำนวนอยู่ 20,000 กว่ารูปคนนะ ที่เรียนอยู่ในมหาจุฬาระดับปริญญาตรีถึงระดับปริญญาเอกนะครับ ก็มีอยู่ถ้าภาพรวมก็มีอยู่200 กว่าสาขานะครับ ถ้าภาพรวมนั้นทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปต่างประเทศด้วย ประมาณ 5-6 ประเทศนะ ที่เป็นสาขาของมหาจุฬา